เอาไปต่อจังหวัดบึงกาฬค่ะสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19
ครับ
อยู่จังหวัดบึงกาฬก็ยังพ้อผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยและก็เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงค่ะ ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปงไฮ อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬค่ะนางวัชนีศรีนวลใยผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปงไฮค่ะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่รพสตอสมกระซอยกันค่ะเร่งตรวจคัดกรองเชิงรุก ตรวจด้วยชุด ATK แย่ดังนี่บ่ค่ะ
ครับแง่ดัง
เพื่อ <laughs> ซุ่มหาผู้ติดเชื้อโควิด-19 ในพื้นที่ได้ค่ะหลังพอว่ามีไทบ้านหมู่12บ้านโน่นตาผาและกับหมู่14บ้านทาเสียงเครือไตตำบลโป่งให้ไปร่วมงานศพในพื้นที่หน้าคำแค้นตำบลหน้าแสงอำเภอศรีวิไลไปเอาเสื้อมาติด4คนมาสั่นว่าเบื้องต้นกะสอบสวนโรคอยู่ค่ะ
โอ้ นายแพทย์สสจ.บึงกาฬก็บอกว่าผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยนะครับเป็นบุคคลในครอบครัวนี่แหละไปมาหาสู่กันเป็นประจำคือติดจังซี่แหละคุณ
ค่ะ
ทรงรัตน์
จ้ะ
คือผู้ป่วยทั้งเบิดนี่ก็เขารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลบึงกาฬแต่ได้ก็ตามแต่พี่น้องเด้อนะครับนอกก็ต้องเบิ่งแยงเจ้าของแน่ก็แล้วกันตอนนี้ผู้ป่วยก็ไป รักษาแล้วอยู่ที่โรงพยาบาลบึงกาฬเนาะ
แม่น
นี่ก็คือเรื่องของอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬ
บึงกาฬหม้องใดมันแออัดก็อย่าไป
นะครับ
ถือกินบ่ค่ะ
ถือกินซุมื้อนี้
ถือกินอยู่เนาะ
แม่นอยู่ถือกิน
คันว่าถือกินเพิ่นว่าให้ฟ้าวไปหาหมอเด้ย้านเป็นโควิดเพิ่นว่า
ซุมื้อนี้บ่ถือกินผู้ลางคนถามผู้เป็นโควิดเนาะว่าเป็นจั่งใดเป็นคือสมัยตะกี้บ่เป็นโควิดผู้ลางคนบอกว่า
จ้ะ ค่ะ
ได้กินปกติ กินข้าวแซ่บคือเก่า
ค่ะ
แต่พอจะไปขึ้น ATK ขึ้น2ขีด
นั่นแล้วเพราะฉะนั้นประมาทบ่ได้
อยู่ซื่อก็จักติดบ่ทันติดแหน่ก็บ่จักนั่นนะเพราะว่าบางคนคือบ่ได้แสดงอาการหยังเลย
ค่ะ แม่น
คือจั่งเบาหวานล่ะบ่ไปตรวจก็บ่ติด
ก็บ่ฮู้
แม่น
เป็นจั่งซั้นไป
<laughs> เอ้า ไปเบิ่ง